จริงๆเลยเนี่ยครูตบตูดผมอะอะไรนะครูตบตูดผมอะอย่ามาตบอยจกเลยเด็กชายอะไรนะคะคุณครูเป็นครูภาษาไทยหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่ค่ะแล้วครูสอนภาษาอะไรครับภาษาอ่าศึกษาค่ะพิศษศึกษาค่ะใช่ค่ะสตาร์เตรียมตัวค่ะ

มาเลยค่ะมาเลยค่ะทีมงานทีมงานทีมงานมิติ้งทีมนี้ทีมนี้อยู่มานานมากแต่งจำได้เขาเป็นของเข้ค่